ตื้อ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 ออกไปดิเหี้ยผีมันขี้อายออกไปจิ้วจิ้ว เอ้ย
ขออีกรอบดิสาขอเมื่อกี้ไปเมื่อกี้อีกรอบดิ
อะไรวะ
ที่หมอเล่าให้มันฆ่า
ดูดีๆฟังกู ฆ่ากูอลิซาเบธ
ไม่ใช่ซูซานไอสัตว์อลิซาเบธนั่นกู
โทษโทษโทษซูซาน I'm so sorry อ๋อได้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  มึงจะมาได้ทำไม มึงจะบอกกูได้แต่มึงไม่ออกมานะมึงมันขี้ป๊อตมึงมันขี้ป๊อต อาริเอาซูซานซูซานมึงมันขี้ป๊อต ไอเด็กได้ที่มึงบอกได้แต่มึงไม่ออกมาไหนใครได้กูยังยืนอยู่เนี่ยกูยังมีชีวิตอยู่กูยังก้มมองพื้นอยู่
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
มงมงเต็งมงเต็งมงเต็งมงมงเต็งมงก็ออกมาแล้วแหละกูว่านะมึงตอบกูแบบ3-4 คำแบบ4-5 คำ
แล้วว่าเราปล่อยให้เขาลองไปเคลียร์ก่อนไหมแล้วเหลือ
หันไอ้เหี้ยหันไอ้เหี้ยหัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กูไม่ได้ถือกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ย
หัน
ปิดประตู
ที่มันใกล้มากไปมันสปอนทีวีเพื่อน
บนทีวีเลยเหรอ
เจอแต่รัฐ
ใช่
คู่ก็รอถ่ายอยู่เฮ็ดแว่สปอนปิดทีมเสียทรงเลย
ไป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 เอ้ยเฮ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 ้ย
ทีเถอะจุดเปิดไฟด้วย ว่าแต่กูเอา spirit box ไปไว้ไหนแล้ววะ
มันเป็นผีอะไร
เราเงียบเงียบ
ถ่ายมึงถ่ายทันปะ
ไม่ทันยัดแม่กูยังไม่เห็นตัว
มันเป็นผีเด็ก ตูมันเกิดทางซ้ายกู
ไม่มันเกิดหน้าทีวีมันเกิดหน้าทีวีเลย
ใช่ใช่มันเกิดตรงหน้ากูเลยอะตอนที่กูกำลังเดินหันตูดให้มันแล้วกูหันไปโอ้โหผี spawn อัดนะมันบอกได้
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเกือบอยู่ท้ายวะ หยุดแล้วหยุดแล้ว
กูอะอยู่คนแรกสุดกูพูดได้แค่นี้แหละ อุ้ยเหี้ย
เนี่ยเพื่อนคือเมื่อกี้กูเดินมานี่มันเกิดแถวนี้เลย
จริงเหรอ
เนี่ยแถวนี้เลย
เฮ้ยกระดูกกลับมาเฮียกระดูกกลับมา
ไม่คือ
ถ่ายยัง
กูจะบอกว่ากูเจอหน้าสุด
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กางเขนหายไปไหนอะ
ผีมันแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
คือมันเกิดตรงเนี้ยนี่มองนี่นี่ตรงนี้เลยเนี่ยล่าสุดเนี่ยคือจริงๆกูพูดสาบานได้คือกูยืนอยู่อย่างนี้เว้ยแล้วกูหันไปแล้วกูหันกลับมาเฮ้ยผีเกิดตรงตีนกูแล้วกูก็วิ่งจำเอาเลย
ไม่นะไม่น่าใช่นะ
อลิซาเบธ why you jump scare โอ้ฮัลโหลอดอลโมมึงแม่งมึงตอบกูจังเลยอลิซาเบธ why you jump scare me
มันชื่อซูซานเพื่อน
ไอ้ซูซาน sorry ซูซาน why you jump scare me โอนโอนโอนแม่มึงกูถามว่าทาง why you jump scare me โอนแม่มึงไอ้ตา
ทางนี้
โอ้ย
ไป
อ่าอ่าอ่า
ไป คือเราต้องมีมุมที่ดีที่สุดว่ะ
โอเค โอเคโอเค
กูว่าห้องนี้น่าจะตอบโจทย์เราและเราต้องเข้าห้องนี้เลย
อะเดาอะเดาแม่
โอเคโอเค
เพื่อเอา
มึงอ่ะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย มึงช่วยฟังกูดีๆนะ อย่า jump scare กูได้ปะฮะ
ยังไงกู
โอ้โห attack attack ลาฉันลาไปก่อนลาจะรู้ attack ก็ออกมาดิ เอ้า มึงพูดแต่ปากอย่าจะอยู่อย่าอยู่พูดแต่ปากออกตัวมาให้เอาได้
ใคร
เข้าใจแล้วว่ากูกำลังจะตาย กูเชื่อแหละไอ้เหี้ยตาผู้ชายอยู่ข้างหลังกู
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
กูอยู่ข้างล่างพวกมึง
เฮ้ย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 ติดมาติดมา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ติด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 ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ติดมา เฮ้ยติดติดติดออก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 
กลับกลับออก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 เดี๋ยวนี้
เหี้ยไอ้โอ้ย
ออกดิออกดิ ไปเร็ว
ไอ้เหี้ยมัน
มึงหยุดพูด มันตามกูไอ้สัตว์
เอ้ยปิดหาพ่อเหรอ
ใคร ใครมันเปิดประตูเข้ามาไว้
สวัสดีเพื่อน
กดนี้ไม่
มึงเอามึงตามกูอะกูไม่รู้กูนึกว่าคนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไอ้สัสกูไม่ได้ตามใครงั้นจับต้นจนปลาย
เสียงหัวใจอยู่ที่กูหยุดพูดสักที
ไปคือกล้องกูโคตรเทพเพื่อนมึงอยากเห็นไหมเพื่อน
อยาก
อยาก มึงเห็นไหมเพื่อน
กลับกลับไปดูที่รถสกูไปดูด้วย
มึงเห็นในมือกูไหมอ่ะเห็นไหมเห็นปะ
ไหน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 
กูว่านะมันต้องการจะฆ่ากูอย่างหนักหน่วง ใครเปิดไฟวะปิดไฟดิ
ไหนไหน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นขาน้องอ่ะ
อยู่ทางขวากูเนี่ย
กูเห็นทั้งตัวเลยเพื่อนเห็นเป็นตัว
ใครอยู่กับกูอ่ะ
มึงอยู่กับน้องอ่ะมึงอยู่กับน้องอ่ะ
น้อง
ผมเองผมเอง
มึงเลิกเปิดไฟนะมันอยู่ข้างหูทั้ง
หาเลิกหันแล้วเพื่อน
ไม่ได้เปิด
ไป มาแล้ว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 ใคร
ไม่ได้เปิด
อ่าเจอกัน
จะอะไรกันนะเจอกันเจอกันทุกคน
เจอกันเจอกันเพื่อนเจอกัน
เจอกันกูรักทุกคน
เราทุกคนเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้เห็นแม่งเดินเดินสี่ขาตามตูดใครมาไม่รู้ไอ้เหี้ย
กู
พี่เห็นมันเดินสองขาแล้วเป็นผีเด็กเสื้อน้ำตาล
นะคะ
ใช่แล้วล่ะ
ไม่ตอนแรกมันเดินสองขาเพื่อนตอนแรกมันเดินสองขาแล้วสักพักมัน
เออแล้วมันก็เดินสี่ขา
เออแล้วมันก็เดินสี่ขาตรงตัวตูลงรถป่ะ
นี่
สงสัย
กูมึงกลับไปดูรูปนะมึงเห็นตรงชั้นวางปะรูปที่ชั้นวางอ่ะแล้วติดเสื้อมึงอ่ะรูปที่มันก้มคานอ่ะกูเองเพื่อนฝีมือของกูเอง
อ่ะฮะ เดี๋ยวดูดิ
ไม่แต่ความเป็นจริงแล้วน่ะ
เนี่ยสองรูปเลย
คือพอกูพูดว่าผู้หญิงอยู่คนเดียวผู้ชายอยู่ข้างหลังปุ๊บแม่งบอก attack
สองรูปเลยอินเตอร์เนชั่นไหนเห็นปะไอ้รูปแรกอะข้างบนอะที่ติดขายว่าติดไอ้สาหลังไอ้สาน่ะรูปแรกตอนแรกมันโผล่มาตรง thermo เลยเห็นไอ้เหลืองๆว่าตอนแรกมันยืนอยู่ตรงนั้นเลยเว้ย
กูบอกแล้วว่ามันเกิดตรงนี้ไม่เชื่อกู
แล้วเสร็จ เดี๋ยว ยังไม่ได้ตอบฮัลโหล
ใครวะ
ตอบอะไรมั้งพี่
อ่ะกดออกแล้วกดออกแล้ว
โปรไจส์
ตอบอะไรมั้ง
โปรโตไกส์
ก็ปิ้นโกดออฟแล้วก็ออฟโปรไก
โอเค
ในรอบหน้าเปลี่ยนคนทำภารกิจบ้างนะกูเหนื่อยกับการพูดกับผีแล้วเนี่ยคอจะแตกตายก่อน
ยอดเลยตา
ให้ตายเถอะทำไมต้องเป็นกู ทุกทีอ่ะกูพูดกับผีที่ไรหลงรักกูทุกทีเย็ดแม่ตอบจังเลยแหมผีหน้าหม้อไอ้สัตว์
เนี่ยสองรูปติดเลยเนี่ยโอ้โห
เดิมพูดคำจาพูดเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยยังตอบเลยน้องพูดยังไงวะพอพูดภาษาไทยมันไม่ตอบอ่ะกูยังไม่ทันพูดเลยกูแค่หายใจมันตอบอเดาอเดาแม่มึงไอ้สัตว์
เหี้ย
กูยังไม่ทันพูดเลย
เอาก็